ตื่นแล้วล่ะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่แก้วปีนก่อน
ตื่นแล้วล่ะครับ
เออระวังระวัง
ทำอะไรมาหมอทำอะไร เจิน ตื่น ตื่นแล้วล่ะครับ มามาเมื่อกี้นี่เอง
ป้าไปไหนมา
นอนเพิ่งตื่นเหรอ นอนเพิ่งตื่นเหรอ
ป้า
หืม
ป้าไปไหนมา
ไปไลฟ์สดอยู่ข้างล่างลูก เดิน เออได้ไรลูก เออ เอออารมณ์ดีขึ้นแล้ว เออเออเออคึกคึกคึกแล้วคึกแล้ว คึกแล้ว ครับคึกแล้วอารมณ์ดีแล้วเหรอลูก ฮะ
ได้ไปดูทะเล
ฮะ
สองทุ่ม
อารมณ์ดีเอ้ยดูในสองทุ่มเหรอ
แสงเข้าตา
หืมเอาไปปีแสงก่อน เอ้ยเจ้าเจ้าถึงถึงถึงเจ้าเจ้าถึงถึงถึงเจ้าเจ้าถึงอารมณ์ดีแล้วเออเจ้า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  นี่ครับสิครับอารมณ์ดีแล้วนะครับนี่ อารมณ์ดีแล้วนะครับ ลูกชายผมนะครับ ดูไปดูมาดูไปดูมาดูไปดูมาน้ำเกลือหมดเอาขวดที่สองมาแล้ว โอ้โหน้ำเกลือขวดที่สองมาแล้ว ดื่ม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  ดึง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  โอ้สี่ครับนี่ ดึงดึงดึง ดึง ดึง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  ดึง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  นะครับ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  ไม่ได้ไม่ได้ มันเย็นไม่สบาย มันมันเย็นไม่สบายลูกรัก ไม่สบายโอ้ยโอ้ยอ้อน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  อ้อนอ้อนอ้อนดุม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 
ปลาปลาชี้ปลา
ในปลาให้ปลาดูดิปลาอยู่ไหน
ปลาสวยป่ะ
ปลาอยู่ไหน ปลาอยู่ไหนปลาดูดิชี้ปลาดูดิ
ปลา
ปลาอยู่ไหนครับลูก ไม่ใช่ ไม่ใช่ปลาลูก ครับ
ไม่เอาเดี๋ยวตก
เดี๋ยวตกเดี๋ยวตกครับเดี๋ยวตกครับ ปลาอยู่ไหนปลาอยู่ไหนชี้ปลาดูดิชี้ปลา ฮะ ฮะ
นั่งดีๆนั่งดีๆเดี๋ยว
ป้าขอตก
นี่สิครับดีขึ้นแล้วนะดีนะนี่เล่นได้แล้ว น้ำเกลือขวดที่สองมาแล้วนี่ครับ น้ำเกลือขวดที่สองมาแล้วนี่ นี่ครับเจอไปสองขวดน่าจะดีขึ้น บุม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  เป็นไงลูกเป็นไงบ้าง เป็นไงลูกดีขึ้นไหม ฮะ โจน มาถ่ายให้ เอฟ ซี ดู เอฟ ซี อยากเห็นเนี่ยมามามา
โชว์เลยโชว์ไม่
สู้ไม่สู้ไม่สู้สู้ไม่สู้ สู้ไม่สู้ สู้ยังไง สู้ยังไง
สู้ไง
เอ้ย เอ้ยทำไมวะนะลูก สู้ยังไงสู้ยังไง
อย่างงี้
สู้ไม่สู้ สู้ไม่สู้
สู้อย่างนี้
สู้ไม่สู้
อย่างนี้
สู้ไม่สู้
อ่ะสู้ไง
เออหน้าดีแล้วหน้าหายบวมแล้วตาเริ่มหายบวมแล้ว
ขี้ตาเริ่มไม่มีแล้ว
ขี้ตาเริ่มไม่มีแล้วสิครับ ขี้ตาเริ่มไม่มีแล้วอุ้ยแต่คางย้อยอ้วนเป็นหมูเลย คางย้อยอ้วนเป็นหมูเลย คางย้อยอ้วนเป็นหมูเลยเจอน้ำเกลือไปสองขวด คางย้อยอ้วนเป็นหมูเลย เออ ฮะพี่แก้พี่ตรงนี้แก้อยู่ แก้ดูแก้โดนบืน บืน คางย้อยเหมือนหมูเลยใครมา ฮะ คางย้อยเหมือนหมูเลย ฮะ เอ้ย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 
เบิร์นเบิร์นเบิ
นี่สิก็นะครับ
ร์นเจิญครับ
นี่ครับก็อาการดีขึ้นนะสิสู้ไม่สู้
ยกมาโซ่โซ่งี้โซ่งี้โซ่เอาไม่เอาไม่เอา
อะไรคะ
ซี่ผมไปกินกะเพรามาผมเริ่มปวดท้องเงี้ย เผ็ดไง
กินเสพก็พอกินเผ็ดมันแห้งบัดก็พอ
อืม อืม กินเผ็ดยิ่งบากกระเพาะไอ้สี่ ผมไปกินกะเพรามา
ช่วงนี้กินแบบจืดๆเอา
กะเพราทะเล ครับครับครับนี่ครับสี่ครับลูกชายก็
มัมนะ มัมไหม
ดีขึ้นแล้วนะครับอาการก็ดีขึ้นแล้วนะครับปาฏิหาริย์
มัมอะไร
เดี๋ยวเขาให้งดเลยพอดีหกโมงแล้วเด้
ที่ตาไม่มีแล้วแล้วก็ตาเริ่มยุบแล้วนะครับ ตาเริ่มยุบแล้วนะครับ อ่ะพี่แก้ซื้ออะไรมา มาแก้ซื้ออะไรมาให้
มีกระเป๋าเนาะ
มาแก้ซื้อมาเหรอ เอามาเวฟก่อนป่ะเวฟก่อนป่ะ เฮ้ยกินขนมปังแล้วโอ้กินได้แล้วโอ้ยกินได้แล้วลูกป้ากินได้แล้ว
เดี๋ยวตกนะเดี๋ยวหล่นนะ
กินได้แล้ว
ต้องเอ้ยเท้าระวังเอ้ย
กัน
หายเหยียบแล้วเนี่ย
โอ้โอ้ กินได้แล้ว ลูกป้ากินได้แล้ว
อย่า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 เจ็บมันเลือดไหลนะเลือดไหลนะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เลือดไหลเลือดไหลเลือดไหล มันจึงกินได้แล้ว
ไม่ดึงไม่ดึงครับไม่ดึงครับเดี๋ยวหลุด
มันจึงกินได้แล้ว
เอ้ย
เออเออเออไม่ดึง
เดี๋ยวหลุด
เอาเดี๋ยวหลุดอีกเดี๋ยวหลุดอีกคร
ไม่ดึงลูกไม่ดึงครับเดี๋ยวลูกครับลูก
พี่หลุดอี
ับ
ไม่เอาครับไม่เอาครับไม่เอา
กทีนะ
พี่เลือดไหล
ครับหลุดครับหลุดครับ หลุดครับ
อ่ะอ่ะอ่ะ
โอ้ยกินได้แล้วเก่งจังเลย
กินข้าวกินหมักใหม่แล้วเหรอมา
กินได้แล้วเอ้ยเอ้ย
ไม่เอาจุน
เออ
ตก
กินได้แล้วครับลูกชายป๋ากินได้แล้วนี่ นี่เจิญ ทำไมทำไมทำไม ทำไมนี่ครับก็ โอเคเป่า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 เพียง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 หายแล้วเป่าเป่าหายแล้วเพียงหายแล้ว
โอ้เจ็บเจ็บเอาเจ็บ เจ็บอ๋อ
เจ็บเจ็บเจ็บให้อ่ะ
อ่ะอ่ะอ่ะ
อืม
พ่วงมาเป่าละพ่วงหายมาเป่าละพ่วง
โอ้ ย เอออ้าว
หายกินเยอะไม่ได้เนี่ย
อย่า อย่ากินน้อยลูกกินเยอะไอ I love you I love you
อืม
I love you อ่ะ
สี
ตื่นตื่นกี่โมงมาเอ้ยนอนหลายชั่วโมงกันเนี่ย
เอ๊ะเหรอ อืม
นอน
ไม่นอนเอาไม่นอนไม่นอนไม่นอน
นอนหลายชั่วโมงเลยป่ะ
เอาไม่นอนนั่งนั่งนั่ง
อ่ะ นอนหลายชั่วโมงแล้วลูกป้าป้านอนหลายชั่วโมงแล้วเก่งตื่นมาตาไม่บวมแล้วเนี่ยตาหายแล้ว
ร้อนจังหวะ ร้องจนหลับ
ร้องจนหลับเลย
ไม่แย่บ๊ายบายเป็นไงอ่ะ บ๊ายบายอะไรอ่ะ
FC ตาตาเริ่มยุบแล้วนะครับนะก็คาดว่าหน้าพวกนี้จะดีขึ้น
หามาวัวเป็นทางตลก
นะ คาดหน้าว่าคาดว่าจะดีขึ้นแล้ว
ไม่เอาเนาะไม่เอา
กินได้แล้วเอาน้ำไหมน้ำไหม น้ำไหม อ่าไม่เอาไม่เอาไม่เอาแล้วบนแล้วบนแล้วน้ำมาพี่แก้วน้ำมาให้น้อง
อ่ะ
จุบเลิกกันแล้ว จุบไปเลิกกันแล้ว เนอะเลิกเลิกกินจุบไปแล้วเนอะอ้วน อ้วนโอเคไหม
นี่อะไรอ่ะ นี่ยายเหรอ
โบนะน้ำ น้ำในซี่มันจุน
อ้วน เอฟ ซี บอกให้เลิกจุ๊บอ้วนว่าไง อ้าว
แม่กินแล้วก็ลุกขึ้น
เออเอาละทีนี้ละ
เอฟ ซี บอกให้เลิกจุ๊บว่าไงเลิกจุ๊บแล้ว
ล้างเลย
เลิกจุ๊บแล้วเอาไปล้างจ้ะ
เอาในตัวนะ อ่ะ
จะเฟี้ยงลูกจะเฟี้ยงไม่
จุน
ไม่เอาไม่เฟี้ยงนี่ไงมา
เอาล้างก่อน นี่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 
เอานำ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 พี่แค่เอาให้
โอเคไหม เอฟ ซี บอกให้เลิกจุ๊บโอเคไหม
โอ้โห
อ่ะ
นะโอ้โห
โอ้กินน้ำกินน้ำไม่กินน้ำโอ้โหโอ้โหตาเลิกเอ้ย
ไม่เฟี้ยง
ไม่เฟี้ยงไม่เอาไม่เอาลูกไม่เอา ครับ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 
ต้องเดี๋ยวต้อง
เอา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 นั่งดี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 
เดี๋ยวต้อง
เออพี่แก้วเลยพี่แก้วเลยพี่จุน
เอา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 
โอเคสิครับคลิปนี้ก็มาถ่ายให้อาการอัปเดตให้เอฟ
เอาเอาเอา
ซีดูครับเนาะ
เอาไหมนี่
นี่ครับ
อ่ะ
ก็ตาเริ่มดีแล้ว
เอายุจุนไม่ใช่แหละ
นู่นนู่นเฟี้ยงนู่นแล้ว
ทิ้งอยู่ข้างหลัง
เฟี้ยงอยู่นู่น
อะไรอะไร
อะไรอะไรลูกอะไรอะไร
อะไร ไม่ให้กินน้ำพอละ
โอเคสิครับคลิปนี้ครับขออนุญาตจบคลิปเนาะ
จุดกินละอย่าต้องไปอย่าต้องไปพ่นจมูก
ก็อาการดีขึ้นแล้วครับเนาะ
แม่นแม่นแม่น